สวัสดีค่ะ พาฝันการเกษตร วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูรีวิวมะขามเทศที่บ้านขวัญค่ะ มะขามเทศช่วงนี้ก็เริ่มจะมีฝักให้ได้ชมกันบ้างแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ มะขามเทศที่บ้านขวัญปลูกไว้ขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ซึ่งพันธุ์นี้ก็จะเป็นฝักที่ฝักใหญ่พันธุ์สีชมพูค่ะ ก็เอ่อจะปลูกไว้อ่าเป็นพืชที่ว่ามันจะออกปีละครั้งบางครั้งก็ออกเรื่อยๆอะค่ะ มันก็มีได้กินเรื่อยๆค่ะ ก็ขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซึ่งเราจะปลูกแบบ อ่า อินทรีย์นะคะ ก็คือจะไม่มียา มีเคมีมาผสมปนกันไป อันนี้เราก็กลัวจะเป็นอันตราย กินเข้าไปก็อาจจะไม่ดีต่อร่างกายของผู้ที่ซื้อไปค่ะ มะขามเทศก็ไม่ได้ปลูกมากมาย ที่บ้านก็มีอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ มะขามเทศเป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างรายได้ดีพอสมควรค่ะเพื่อนๆ อ่า บ้านใคร อ่า จะมีปลูกไว้ติดบ้านก็ดีนะคะ ต้นหนึ่งก็เก็บได้เยอะเหมือนกันละค่ะ เพราะว่าพอถึงหน้ามันแล้ว มันเป็นมะขามเทศที่กินแล้ว เอ่อ เป็นพันธุ์ที่หวานมันไม่มีการฝาดเลยค่ะ ซึ่ง เอ่อ กิ่งพันธุ์เราก็ได้ไปซื้อกิ่งพันธุ์มาจากแถวสุพรรณบุรีค่ะ ก็มัน มันก็จะเป็น อืม ต้นใหญ่ค่ะ แต่เราก็จะควบคุมให้มันเป็นต้นเตี้ยๆ เพื่อว่าเราจะได้เก็บผลผลิตง่ายตอนที่มันออกฝัก บางครั้งเราก็จะต้องห่อมันด้วยนะคะ เพื่อว่าจะได้ไม่มีเพลี้ยเข้ามาทำลายค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตกยอดอ่อนและกำลังจะเริ่มทยอยติดฝักแล้วค่ะเพื่อนๆ บางครั้งโคนต้นเราก็ต้องใช้เสาปูนมาค้ำ ตอนที่ลมแรงๆมันก็จะพัดทำให้ต้นล้มได้ ซึ่งบางทีมีฝักก็จะเกิดการเสียหาย ต่อต้นของมัน ซึ่งพอล้มลงไปแล้วนี้ มันก็จะเสียรายได้ แล้วก็เสียฝักที่กำลังออกออกมา ก็จะล้มทิ้งไปเลยค่ะ ต้นแก่ซึ่งไม่ได้รับการตัดแต่ง มันก็จะต้นใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากๆ เพราะว่า เอ่อ เวลาออกฝักแล้วเราก็จะไม่สามารถเก็บได้ ซึ่งที่จริงแล้วมะขามเทศถ้าเราไม่ควบคุม มันก็ต้นมันจะใหญ่ค่ะ คลิปนี้ขวัญก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ